แฟนเป็นคนจีนนะครับ แต่ว่าบอกหมดรักเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้บล็อกไปแล้วแต่ไม่ลบรูปเราค่ะ การที่คนคนหนึ่งหมดรัก เกิดจากอะไรบ้าง หนึ่ง เขารู้สึกว่ามันไม่มีความตื่นเต้นในความสัมพันธ์อีกแล้ว สอง เขารู้สึกว่ามันไม่มีความคาดหวังอะไรใหม่ๆอีกแล้วในความสัมพันธ์ตอนนี้ สาม เขารู้สึกว่าเราเป็นของตาย หันกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ สี่ เขารู้สึกว่าเรามีการกระชับพื้นที่หรือพยายามผูกมัด ซึ่งมันทำให้คนอึดอัดครับ เมื่อเขารู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันมีความรู้สึกนี้ อนาคตก็มองไม่เห็นนะครับ มีแต่การผูกมัดเช็คโทรศัพท์มือถือ mindset ลบๆ หรือว่าบางทีเราอาจจะไปทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เช่นบางคนมีนะครับครูแกทำแบบนั้นใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะฟ้องอย่า อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะทำให้คนกลับมารักใหม่คือเลยครับ สร้างความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ใหม่ คราวนี้คุณจะต้องสร้าง before after แล้ว ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขา เราเป็นไงบ้าง กลัวความสูง เดินขึ้นบันไดก็หอบแล้วนะครับ ไม่แต่งหน้า ไม่แต่งตัว เป็นคน mindset ลบๆ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองให้อยู่อีกฝั่ง ในฝั่งดีนะครับ ไม่ใช่ฝั่งไม่ดีนะครับ ให้อยู่ในฝั่งดี เช่น อาจจะถ่ายภาพโชว์นะครับ ออกกำลังกาย จากตอนแรกเดินขึ้นบันไดก็หอบแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายภาพโชว์ว่าฉันออกกำลังกาย ฉันไม่กลัวความสูง พฤติกรรมใดก็ตามแต่ที่เป็นพฤติกรรมแย่ๆ ไอตอนอยู่กับเขา ตอนนี้ต้อง present ตัวเองใหม่ สองครับ ต้องมานั่งวิเคราะห์ปมของเขาครับว่าแฟนเก่าของคุณเป็นคนบุคลิกประเภทใด กินเร็วๆ เดินเร็วๆไหม หรือเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่น หรือเป็นคนที่ทำอะไรละเอียดละออทุกสิ่งทุกอย่างต้องวางต้องจัดทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แฟนของคุณมีบุคลิกลักษณะประเภทไหน ก็จะต้องถ่ายภาพ present ตัวเองเนี่ยให้ตรงกับปมที่เขาเป็น
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ